สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าใช้ WhatsApp เนี่ยเราจะโดนหลอกได้อย่างไรบ้างอ่าอันนี้เนี่ยนะ ถามมาก็ตอบไปเออเอาเอาหลักการก่อนเอาแบบแบบมันน่าจะมีสักสองแบบมั้งอย่างน้อยๆนะ <laughs> อย่างน้อยๆเพราะไม่รู้ว่าอนาคตมิจฉาชีพจะคิดอะไรพิสดารมาหลอกคุณหรือเปล่าโอเคไหมเอาเอาเอาแบบแรกก่อน แบบแรกโดยปกติเนี่ย เออเรา มันมันจะเจาะช่องว่างเราตรงที่เราเป็นผู้หญิง และผู้หญิงไทยเนี่ยมักจะมีความคิดว่าฝรั่งเนี่ยรวย <laughs> เข้าใจป่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยฝรั่งเนี่ยแก่ๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ตายแล้วโอ้โหฝรั่งอายุยืนนะจะบอกให้ <laughs> มาอยู่สบายๆอายุยืนนะ ถ้าถ้าไม่เชื่อว่ารวยไม่เชื่อว่าฝรั่งจนอ่าให้ไปฟังมาร์ตินวิลวิลเลอร์เนี่ยนะเขาเขาคุยเรื่องนี้ไว้นะว่าตัวเขาเองก็เป็นฝรั่งมาจากเมืองนอกเนี่ย ไม่ได้รวย มันก็เหมือนเมืองไทยอะแหละคือประชาชนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจนนะรวยอะมีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วคนรวยๆเขาคงไม่มาสนใจเราหรอกจริงพูดก็พูดเถอะ อ่ะมาอย่างแรกเลยคือคุณต้องตั้งตั้งธงไว้ก่อนว่า ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนน้อยมากที่จะรวยอ่าถ้าไม่ถ้าไม่เฮงจริงๆเนี่ยนะ มันก็จะเฮงซวยเข้าใจป่ะ เจอเจอมาก็เฮงซวยเลยนะอ่าอันนี้เป็นแบบแรกก่อนอ่าแบบแรกตั้งธงไว้ก่อนถามว่ามันจะหลอกอะไรเราได้บ้าง ส่วนใหญ่เลยนะหลักๆเนี่ยมันมักจะหลอกให้เราโอนเงินอ่าหลักการเนี่ยหลอกโอนเงินโดยสร้าง story บางคนบอกว่าโอ้ยหลอกโอนเงินไม่โอนก็แหมพูดง่ายนะพี่บางทีเจอ story เข้าไปนี่ก็หนาวเลยบอกให้เพราะว่า story ของเขาเนี่ยเขาจะหลอกให้เรารักเพราะเพราะเพราะจะเจาะช่องว่างแล้วว่าเรามีความเชื่อว่าฝรั่งรวยเราก็จะใจอ่อนเขาไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่า ว่าจีบนิดจีบหน่อยส่งรูปหล่อๆด้าถอย handsome ดูร่ำรวยมาโอ้โหรีบเลย <laughs> รีบรับรักเลยอะไรอย่างเงี้ยหลงเขาโอ้รูปหล่อหล่อนะอะไรอะไรประมาณนั้นนะจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะพูดก็พูดเถอะมันอาจจะไม่ใช่รูปนั้นก็ได้ เราก็ไปหลงเชื่อซะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่าง เคยเป็นข่าวอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคบค้ากับฝรั่งต่างชาติทาง WhatsApp อ่ามันก็จีบเจอไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละมันมันไม่ได้จีบวันนี้มาวันนี้มาพรุ่งนี้ไม่ใช่นะมันก็จะจีบหลายเดือนเลยนะ เสร็จแล้วมันก็ปุ๊บมันก็อยากจะมาเมืองไทยอ่ะทำทำนองว่าอยากจะมาเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้คิดถึงเลยมันไม่ได้เจอตัวเลยอ่าอะไรประมาณนั้นนะนะคนคนจะรักกันก็ต้องมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฟังดูมีเหตุผลใช่ไหมฟังดูมีเหตุผล ก่อนนัดวันเรียบร้อยเลยจะมาถึงวันมาถึงประเทศไทยวันนี้เวลานี้ตามไฟบินนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ขับรถเตรียมไปรับเลยมันก็กะเวลาเราได้ด้วยนะว่าเรากำลังไปรับมัน มันก็จะมีคนโทรมาทั้งตัวมันทั้งทั้งคนไทยอ่าคนไทยก็เป็นแบบทำเสียงเหมือนเจ้าหน้าที่ศุลกากรศุลกากรอะไรเงี้ยนะอ่าคุณก็ก็แฟนคุณเข้ามาชายหนุ่มคนนี้เข้ามาเขาบอกเขาติดต่อคุณแล้วเออก็บอกว่าของของคุณมีของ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 เขาที่เขาเอามามีปัญหา ต้องเสียเงินค่าภาษีศุลกากรอะไรก็ไม่รู้บลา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 ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ไม่จ่ายเงินจะไปติดคุกเลยอะไรประมาณนี้ต้องจ่ายเดี๋ยวนี้แล้วจะขับไปถึงอยู่แล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงก็ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ได้ก็โอนไปกันละกันอ่าเรียบร้อยเลยครับโอนตังไปปั๊บ ก็ก็เงียบไปก็คิดว่าเดี๋ยวไปถึงสนามบินก็คงไม่ได้เจอกันได้คุยกันอะไรเงี้ยเออกระเป๋าก็คงจะมีอะไรมาเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยนะอาคิดในใจอาจจะเป็นตู้ทองเป็นเพชรอะไรอ่า เออคิดไปไกลพอไปถึงสนามบินจริงๆไปถามหาไม่มีเลยไม่มีหาไม่เจอไม่มีไม่ได้มาไม่มีใครมาไฟบินนี้ไม่มีชื่อนี้นามสกุลนี้มา ถึงได้รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วอ่าแล้วเงินมันไปต่างประเทศแล้วมันตามคืนไม่ได้ มาเราไม่มีกฎหมายข้ามชาติในเรื่องพวกนี้เออ นะจะบอกให้โอ้โหเพราะฉะนั้นหลักการเลยกลับมาที่หลักการ หนึ่งอย่าเชื่อฝรั่งรวยสองอย่าโอนเงินไม่ว่าได้เหตุผลอะไรก็ตามในในฐานะที่ผมเป็นคนไทยเดี๋ยวผมมีความรู้สึกผู้หญิงไทยนี่แปลกนะแปลกยังไง เออเวลาคบคนไทยด้วยกันนี่ถือเตารีดรีดผัวจนตัวรีด <laughs> เวลาเวลามีผัวคนไทยนี่ถือเตารีดรีดเงินผัวจนตัวตัวแห้งตัวเหี่ยวเลยแต่พอเจอฝรั่งโอ้ใจป้าเอาเงินให้ฝรั่งไปมัน มันทำไมมัน มันมาสองมาตรฐานอย่างนี้ไม่เข้าใจเลย เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือหลักเอาไว้ว่าเออเราไม่โอนเงินอ่าถ้าถ้ามันเอาเอาต้องมาตรฐานเดียวกันดิเออมาตรฐานเดียวกับคนไทยนี่แหละเออนะ แกจะมาจีบฉัน แกต้องโอนเงินให้ฉันแกต้องมีสินสอดทองมั่นให้ฉันซื้อของให้ฉันไม่ใช่ฉันต้องไปซื้อกับแกไม่ได้ไม่ได้ไปคิดว่าเอ้ยอเมริกันอเมริกันแชร์แชร์บ้านป้ามึงนี่เมืองไทยบอกมันบอกอย่างนี้เลย เราต้องใช้มาตรฐานเดียวกันดิเออนะแล้วคุณจะไม่โดนหลอกโอเคไหมอ่ามันจะมีอีกหลายๆ story ผมเคยเจออย่างอย่างใน Facebook เงี้ยเออ เป็นผู้หญิงนะเข้ามาตีตีสนิทเออทำทีว่าเป็นทหาร อยู่ประเทศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออมาต่างต่างประเทศอ่ะฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยนะเออแล้วทำเป็นหลงเราหลงอะไรตาตาขี้เหร่อีเอ๋งเลยเรานี่มันหลงเราได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเป็นคุยว่าโอ้มีตุ้งมีตังมีเงินเดือนจะเกษียณแล้วจะไปทำธุรกิจที่เมืองไทยอะไรอย่างนี้คุณอาจจะช่วยเราได้ไหมบลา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 สุดท้ายมันจะให้ตนเงินนี่ดีนะดียังไงดีภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงอ่ะ มันไม่ค่อยออก คือคือเขียนอะไรมาอ่านไม่ค่อยออกเออรู้อย่างเดียวว่ามันพูดถึงตัวเลขมาว่ามันมีเงินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วที่สำคัญมันจะให้เงินโอนเงินไปเท่าไหร่เท่าไหร่รู้แค่นั้นนะ เราก็บลายเลยมันไม่มันไม่ใช่หรอกเออจะใช่ได้ไงถ้ารวยจริงก็มาเลยไม่ต้องไม่ต้องมาลีลาเยอะแยะเรามันมันไม่ใช่แล้วถ้าถ้าต้องให้โอนเงินไปแกจนแล้วไม่ได้รวยหรอกผิดแล้วเออเอาเอาเอาประมาณอย่างนี้โอเคไหม แต่ว่า ไม่ใช่มีแค่นี้เข้าใจไหมคือคือคือเอาผมอยากให้คุณจับหลักการไว้หนึ่งอย่าเชื่อฝรั่งรวยสองอย่าโอนเงินให้มัน นอกนั้นมันเป็น story มันจะเป็นแบบโอ้สร้างเรื่องสร้างราวอะไรมาให้เราหลงเชื่อโอ้ยไอ้อย่างวุ้นอย่างนี้คือต้องเข้าใจว่ามิจฉาชีพเนี่ยมัน มันไม่มีอะไรทำมันว่างมันก็จะไปแบบไปหาเรื่องไอ้นู่นนี่นี่ไอ้นั่นอะไรอะไรเงี้ยเขาอาจจะมาหลอกเราว่าเออเด็กกำพร้าที่นี่เป็นคนเมตตาเด็กกำพร้าที่นี่กำลังอดอยากเลยนะคุณต้องช่วยเอาเงิน มันก็เป็นได้นะผมก็พูดก็พูดเถอะอาศัยความใจบุญไงเป็นได้แต่ว่า ยังไม่เคยเห็น <laughs> ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็นบอกไม่ใช่ประเทศแกอดอยากอย่างเดียวประเทศฉันก็อดอยากเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวฉันจ่ายให้คนประเทศฉันก่อนยังไม่ใช่ประเทศแกที่จะไปกันนะมันจะโอ้ยมาจีบแล้วจะพาไปทำบุญพี่มาทำบุญที่วัดไทยมาเดี๋ยวผมจะพาอะไรอย่างเงี้ยนะเออไอ้ประมาณนั้นดิเออมันเออผมไม่เข้าใจเหมือนกันเออแต่ช่างเถอะเอาหลักการประมาณนี้นะอ่ะเอาแบบ story อันนี้แบบแรกมันจะเป็นแบบนี้แบบที่สองเนี่ยอันนี้ผมไม่ผมยังไม่เคยเห็นนะต้องบอกก่อนแต่เตือนเอาไว้ก่อนเพราะแบบนี้มันมันอาจจะมีก็ได้เพราะไอ้ไอ้พวกลิงก์เลิงที่กดมาแล้วเราไป <laughs> เข้าใจว่า คือต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยฝรั่งมันเชี่ยวชาญนะไม่ใช่ไม่เชี่ยวชาญมันมันเป็นต้นตำรับนี่ใช่ไหมอยู่ดีๆมันส่งลิงก์มาให้เรากดเราก็เผลอกดกดปุ๊บมันกดติดตั้งพาเอาอะไรส่องเราเฉยเลย ส่องไปส่องมาเงินหายจากบัญชีเดี๋ยวงานจะงอกนะผมบอกให้นะอ่ายกเว้นบางคนบอกว่า ไม่มีบัญชีแบงค์ในในมือถืออ่าอย่างงี้ก็จบตั้งแต่เริ่มแรกแล้วมันก็หลอกคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่มีปัญญาโอนเงินให้มัน เออเอาให้มันได้อย่างนั้นก็โอเคคุยไปสิอย่างนั้นน่ะแล้วไม่มีแอปแบงค์ในมือถือก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่ก็ไม่แน่นะเออเราอาจจะไปตั้งโทรศัพท์เอาไว้ในห้อง แล้วเราเผอิญ แก้ผ้าจะเดินไปอาบน้ำผ่านโทรศัพท์ <laughs> ส่องแล้วมันเห็น มันอาจจะถ่ายคลิปเอาไปขาย อันนี้บอกไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยของพวกนี้มันอันตรายมันโอ้ยมันรายละเอียดอ่ะพี่เข้าใจไหมคือ <coughs> ลิงก์ ไม่กดดีที่สุดถามส่งอะไรมาถามมันก่อนแกส่งอะไรมาบอกไอ้นู่นไอ้นี่นั่นอ่าเดี๋ยวไปหาดูเอาไปไปไป search ใน Google ไม่กดลิงก์มันเออเราไป search เลยเราไปหาเอาเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปกดลิงก์อันตรายเออนั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะอ่าอันเนี้ยก็เอามาฝากกันสำหรับคำถามว่าจะโดนหลอกได้อย่างไรบ้าง เอาแค่ story อันนี้เป็น story หลักๆซึ่ง ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะ advance ขนาดไหนเพราะเพราะ <laughs> มันมีใหม่ๆมาตลอดเลย อย่างอีกอันนึงอ่ะอย่างอีกอันเดี๋ยวจะแถมให้เดี๋ยวแกบอกว่าไม่บอก มีทำนองว่ามาจีบเราอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มาชวนเราลงทุนอ่า นี่มันต้องแบบนี้ไม่ใช่คนไทยมันไม่รู้จักลงทุนไม่รู้จักให้ไม่เงินงอกเงย <laughs> ใช่ เออพี่พี่โอนไปเงินมันไม่งอกไม่งอกที่มันแต่ไม่งอกที่เรานะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยฝรั่งมันรวยนี่มันติดตรงนี้นี่ไงฝรั่งมันรวยมันไม่เอาเงินเราเราเราโอนให้มันเดี๋ยวมันไปลงทุนให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกลับมามากกว่านั้นโอนให้ห้าหมื่นเดี๋ยวมันกลับมาห้าล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยเราคิด คิดว่าจะได้เงินมันเออ <coughs> มันไม่หมูอย่างคิดนะพี่นะมันไม่ มันไม่มันไม่ใช่หมูตู้มันฝรั่งมันก็ไม่ได้โง่เราก็จะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าระวังในทุกๆ sector ทุกขั้นตอนเพราะอย่างอย่างที่เห็นใน Facebook เนี่ยชวนลงทุนหุ้นลงทุนทองลงทุนโอ้อะไรสารพัดขนาดเซเว่นอีเลฟเว่นมันจะมาลงทุนเลย ไม่มีเซเว่นเซเว่นพี่ต้องไปลงทุนตลาดหุ้นไปซื้อหุ้น ซี พี โอ นู่นมันไม่ใช่มันมาขายกันใน Facebook แบบนี้บ้ามีที่ไหนเรา มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ขายแบบนี้ได้ที่ไหนแล้วบอกกำไรวันหนึ่งโอ้โหลงทุนพันแล้วอะไรสามร้อยมีที่ไหนเราพี่ ขายของยังไม่ได้เลยอ้าวก็เอามาฝากกันประมาณนี้น่าจะได้ประโยชน์นะผมเอาแบบชัดๆหลักการแน่นอนเลยอย่างแรก ไม่หลงว่าฝรั่งรวยอย่างที่สองไม่โอนเงินยังไงคุณก็ไม่โดนยกยกเว้นกดลิงก์อีกอันนึงเดี๋ยวนะยกเว้นกดลิงก์อีกอัน อันนี้อันตรายนะว่าอย่างเงี้ยสามอย่างเนี่ยคุณลักล็อกไว้นะไม่ไม่โหลดไม่โดนอ่าสบายสบายใจ มารูปไหนก็ได้เออถ้ามันรวยจริงบอกถ้าพี่รวยพี่โอนเงินมาก่อนเลย อ่าเอาเท่าไหร่ดีเอาสักเอาสักล้านเหรียญอุ้ยสามสิบล้านเลย อ๋อเยอะไปเยอะไปเอามาแสนเหรียญก่อน สินสอดทองมั่นนะจะจีบกันนะเมืองไทยก็ต้องอย่างนี้นะอะไรโกหกมันบ้างไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทะลึ่งกลับมาเป็นภาษาไทยเลยบอกอีตอแหลเมืองไทยไม่มีแบบนี้ ก็จะรู้ว่ามันคือมิจฉาชีพเป็นคนไทยมันหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่ไงใช่ไหม นี่ <coughs> ย้อนสอนมันซะบ้างไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มันหลอกเราอย่างเดียวอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แต่ไม่ได้หมายว่าใน WhatsApp มันหลอกกันทุกคนนะ มันอาจจะมีจริงบ้างก็ได้แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกคือเราจะมีวาสนาขนาดนั้นเลยเหรอเจอคนรวย อ่าไม่รู้สิคุณอาจจะมีก็ได้ผมไม่รู้อะแต่ให้พึงระวังตั้งการไว้กฎสามข้อที่พูดถึงอย่าพลาดกันแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละ สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้เดี๋ยวจะมาตอบให้นะจ๊ะแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ